การ์ตูน Lovely Sakura ตอนความฝันอันยิ่งใหญ่ของเชอรี่ อี พี ที่เก้า ร้ายกาจจริงๆเลยค่ะ บริษัทคู่แข่งที่อยู่ๆก็เกิดขึ้นมา เขาเป็นใครกันแน่คะ
นั่นสิคะ น้องเชอรี่ เจ้แมนก็ยังงงๆอยู่เลย
พวกพี่ๆฟังแล้วอย่าตกใจนะคะ เขาเป็นญาติหนูเองค่ะ
อะไรนะคะ เป็นญาติน้องเชอรี่ แล้วกัน แล้วทำไมทำถึงขนาดนี้ล่ะคะ จริงด้วยค่ะ ถ้าเป็นญาติกัน แบบนี้แสดงว่าเขาต้องเกลียดน้องมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะน้องเชอรี่ เจ้ว่าที่ใหญ่พวกนี้พูดก็ถูกนะ ถึงกับปาดหน้าเค้กกันขนาดนั้น แย่งลูกค้าเราไป ทั้งแจกทั้งแถมเพื่อดึงลูกค้าไปเนี่ย เจ้ว่าอย่าไปยอมเด็ดขาดเลยนะคะ
เออ น้องเชอรี่ขอโทษนะคะ อย่าหาว่าพี่ละลาบละล้วงเลย มันเกิดอะไรขึ้นในบ้านของน้องกันแน่ พวกพี่ๆอย่าคิดว่าเป็นญาติกันแล้วจะรักกันเสมอไปสิคะ บางทีน่ะเขาอาจจะมองว่าหนูเป็นส่วนเกินที่จะไปแย่งทรัพย์สมบัติของเขาก็ได้ ทันทีที่เปิดบริษัทมา หนูก็เตรียมใจเอาไว้แล้วค่ะ ว่าจะต้องเจอเรื่องแบบนี้
เป็นยังไงบ้างคะ คุณแม่ คุณสจี ผลงานของทอแสง ใช่ค่ะคุณแม่ คุณน้าชิชบา ถึงจะขาดทุนไปสักหน่อย แต่ตอนนี้สบู่สวิตโรสของเราก็เป็นที่รู้จักไม่แพ้สบู่ของนางเชอรี่แล้วนะคะ
ก็ถือว่าทำได้ไม่เลวแม่ทอแสงสำหรับการเริ่มต้น แต่จะดีกว่านี้ถ้าเราไม่ต้องขาดทุนแบบนี้
แหมคุณพี่สจีคะธุรกิจน่ะก็แบบนี้แหละก็ต้องเสี่ยงกันบ้าง เรื่องนั้นคุณสจีไม่ต้องกังวลค่ะ ไว้ใจหนูได้เลย หนูได้เตรียมแผนการเอาไว้แล้ว พี่ทอแสงจะทำยังไงเหรอคะ ฉันน่ะก็จะถอนทุนคืนน่ะสิ อ้อมาก็ดีแล้วพุทธาน ไปบอกพวกฝ่ายผลิตนะ ว่าให้ลดวัตถุดิบในการทำสบู่จากที่เคยทำ
เอ๊ะ แต่ว่าแบบนั้นจะดีเหรอคะ
นี่หล่อน ฉันสั่งให้ไปบอก ไม่ได้ให้มาย้อนถาม
นี่ผู้กองก้าวกวีครับ ถ้าเป็นห่วงน้องเขาก็โทรไปถามเลยสิว่าน้องเขาเป็นยังไงบ้าง
เฮ้ย ผู้กองคะ น่าสงสารน้องปัทมาเขาจริงๆ เกิดมาก็อาภัพอยู่แล้ว ยังโดนกลั่นแกล้งแบบนี้ ผมน่ะก็ได้แต่ภาวนาแหละหมวดจาว่าเขาเป็นญาติกันก็คงจะไม่ทำอะไรที่มันรุนแรงไปกว่านี้นะ อ้าว ทำไมถึงเลือกสบู่ยี่ห้อเดิมแล้วล่ะลูก
สบู่สวงสวีทโรสอะไรนั่นหนูไม่ใช้แล้วล่ะค่ะแม่ รู้สึกว่าพักนี้ไม่เห็นจะหอมเหมือนแรกๆเลย
นี่ฉันว่านะเจ้าของแบรนด์สบู่สวีทโรสอะไรนั่นน่ะมันวางยาพวกเราแล้วล่ะ
นั่นสิไม่เห็นจะคุณภาพดีเหมือนตอนแรกๆเลยฉันกลับไปสั่งที่เพจสบู่เชอรี่ดีกว่า
เฮ้ยไม่ไหวเลยเห็นพวกเพื่อนพยาบาลด้วยกันบอกว่าเขาทั้งแจกทั้งแถมก็เลยใช้ตาม ดูดูแล้วไม่เห็นจะดีเท่าสบู่เชอรี่ที่เคยใช้เลยน่ะ โอ้ยตายตายตายมีเจ้านายแบบนี้มีหวังได้หูชาตายแน่แน่
ทอแสงไม่ยอมนะคะทำไมพวกลูกค้าถึงได้ตาต่ำกลับไปสั่งสบู่ของนางเชอรี่
เป็นแบบนี้อีกแล้วนะแม่ทอแสงเดี๋ยวคนในบริษัทเขาก็แตกตื่นกันหมด
เออชมพูว่าเป็นเพราะที่พี่ทอแสงสั่งให้ฝ่ายผลิตลดวัตถุดิบลงนั่นแหละค่ะ นี่ทุกคนก็เลยโทษฉันกันใหญ่เลยใช่ไหม ทอแสงลูกแม่ใจเย็นๆก่อน
ไอ้เรื่องลดต้นทุนน่ะจริงๆแล้วฉันก็ไม่ได้เห็นด้วยนักหรอกนะ
แล้วคุณสจีจะให้หนูทำยังไงคะ หนูก็พยายามทำให้ดีที่สุดแล้ว จริงๆ คุณสจีก็เลี้ยงพวกนักเลงเอาไว้ ทำไมไม่เอาไปจัดการมันซะเลย
นี่ถ้าวู่วามทำโจ๋งครึ่มแบบนั้นน่ะฉันว่าเธออย่ามาบริหารที่นี่เลย
เออคุณพี่สจีคะ ฟังฉันก่อนค่ะ ใจเย็นๆนะ
ไปอบรมลูกสาวเธอสมัยนะแม่ชิชบาขืนใจร้อนแบบนี้พวกเราจะซวยกันหมด
ฉันมีแผนการค่ะ ขอแค่ให้คุณพี่สจีอนุญาตให้ฉันจัดการเท่านั้น แล้วฉันจะแก้มือให้ อย่าถือสาทอแสงเลย ชัยโย เหมือนปาฏิหาริย์เลยค่ะ ตอนนี้บริษัทของเรากลับมายอดขายดีเหมือนเดิมแล้ว
ขอบคุณที่เหนื่อยด้วยกันมานะคะ ถ้าไม่ได้พี่ๆช่วยกันแพ็คของเนี่ยก็คงจะเสร็จส่งไม่ทันภายในเย็นนี้แน่เลย
อุ้ยเจชอบน้องก็ตรงนี้แหละค่ะ น่ารักถ่อมตนซะเหลือเกิน
น้องเชอรี่คะแล้วสบู่สูตรใหม่ที่น้องว่าล่ะ ก็ว่าจะเริ่มต้นทำแล้วล่ะค่ะเร็วๆนี้ก็คงจะได้เห็นกันแล้ว
ว้าว รู้สึกมีไฟขึ้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวเจ้แมนน่ะ เอาของไปส่งให้น้องเชอรี่ก่อนนะ รวยแล้วก็อย่าลืมกันนะคะอาซอปัทมา
เออคุณชิชบาไม่ไหวหรอกนะคะที่จะให้ดิฉันไปทำแบบนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่พุทธานเจ็บตัวแต่ได้เงินคุ้มนะคิดดูดีๆก่อนสิ
แล้วใครจะมาการันตีได้ล่ะคะว่าดิฉันจะแค่บาดเจ็บเล็กน้อยน่ะ
ห้าแสน ไงฟังจำนวนเงินแล้วอึ้งไปเลยล่ะสิ
ก็ได้ค่ะแต่ถ้ามันไม่ได้ผลน่ะคุณจะมาโทษดิฉันไม่ได้นะคะ
ถึงจะได้ยินมาก็เถอะว่าพวกมันสามัคคีในการทำงานกันดีแต่ฉันนี่แหละจะเป็นคนสร้างรอยร้าวให้พวกมันเอง <laughs> หนึ่งปัทมา ทีนี้แหละ แกจะได้รู้สักทีว่าคนหญิงแกมันควรจะกลับบ้านนอกไปอยู่กับโคลนตมเหมือนเดิม ชมพูยังงงอยู่เลยค่ะ ที่คุณน้าชิชบาบอกว่ามีแผนการจะทำให้ฝ่ายนั้นดูผิดในสายตาของคนในสังคมได้ แล้วแถมพวกเราก็จะยอดขายกระเตื้องขึ้นด้วย <laughs> มันไม่ได้ทำผิด เราก็สร้างหลักฐานขึ้นมาให้มันดูผิดสิ
เอาละส่งของเรียบร้อยกระเทยอย่างเราก็กลับบ้านนอนได้ ตายแล้วยายมนุษย์ป้านั่นทำไมอยู่ๆก็มาตัดหน้ารถฉัน
โชคดีนะครับเนี่ยที่คู่กรณีของคุณเขาไม่ได้เป็นอะไรมาก คุณตำรวจคะ แต่ดูหน้าของดิฉันสิคะ ถึงจะทำแผลมาแล้วก็เถอะ จะเป็นแผลเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้
คุณตำรวจคะแต่ยายมนุษย์ป้าเนี่ยอยู่ๆเขาก็มาตัดหน้ารถฉันนะ
ไม่จริงนะคะคุณตำรวจ เขาน่ะขับรถประมาทเอง ใครมันจะบ้าเดินไปให้รถชน แล้วอีกอย่างนะคะ ดิฉันน่ะต้องขอเรียกค่าทำขวัญหนักๆเลยนะคะ
นี่หล่อนฉันน่ะไม่มีเงินมากมายขนาดนั้นหรอกนะยะ
อ้าวแม่พุตานเป็นอะไรมากหรือเปล่า พอรู้เรื่องฉันก็เป็นห่วงถึงได้รีบมาดูเธอ
คุณทอแสงรู้จักกันด้วยเหรอครับ
ค่ะผู้กองก้าวกวี เขาเป็นพนักงานที่บริษัทสบู่สวีทรสของฉัน
คุณทอแสงคะนางกระเทยเนี่ยจะไม่ยอมจ่ายค่าเสียหายให้ดิฉัน
เอ๊ะนี่หล่อนก็ฉันบอกแล้วว่าหล่อนมาตัดหน้ารถฉันเอง
ทอแสงคิดจะทำอะไรอยู่กันแน่ อย่าลืมติดตามชมความฝันอันยิ่งใหญ่ของเชอรี่ใน อี พี ต่อไปด้วยนะคะ อยากเป็นสมาชิกของหมู่บ้าน Lovely Sakura ก็อย่ารอช้าเลยค่ะ กด Subscribe และกดกระดิ่งช่องกันเลย เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ